สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หมอธีระวัฒน์ตีแผ่ข้อมูลโอมิครอน ที่ว่าชิวๆอาจกลายเป็นหนาวสั่นสะท้าน หมอธีระวัฒน์ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวัฒน์เหมจุฑาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุในประเด็นเรื่องของโอมิครอนว่าชิวๆอาจกลายเป็นชิวสั่นสะท้าน ถึงปัจจุบันมีแต่คำถาม 9 มกราคม 65 ตัวแปรในระลอกโอมิครอน จับตาถึงกลางกุมภาพันธ์ความรุนแรง 1 คนในพื้นที่นั้นมีโรคประจำตัวที่ยังคุมไม่ได้หรือสูงวัยมากขนาดไหน 2 ที่ว่าเบาในประเทศต่างๆ เป็นเพราะติดโควิดตามธรรมชาติมา 3 ระลอกแล้ว เช่นแอฟริกาใต้อัลฟาเบต้าเดลต้าโอไมครอน 3 ที่ว่าเบาเพราะจำนวนคนที่ฉีดไปมีมากมาย และขึ้นกับชนิดของวัคซีนหรือไม่ อังกฤษฉีดวัคซีนแอสตราต่อไฟเซอร์โมเดอร์นาหันแหลกทุกหัวระแหง ประเทศไทยบทพิสูจน์ 2 เข็ม 70% วัคซีนอะไรเป็นหลัก ในสหรัฐน่าจะมีปัจจัยซับซ้อนกว่าที่ติดมากมายและรุนแรงขึ้น หรือวัคซีนช่วยหรือไม่เพียงใดในกรณีนี้ 4 ไวรัสเองเพิ่มความรุนแรงเองได้เองเมื่อแพร่ไปมาก หรือควบรวมตัวอื่นได้ทั้งแพร่เก่งและทั้งแรง 5 ไวรัสเพี้ยนไปเรื่อยๆ ภูมิจากโอไมครอนจะต้านตัวใหม่ได้หรือไม่ 6 ฉีดวัคซีนเข้ากล้ามได้ผลข้างเคียงเองอีกด้วยผสมปนเป น่าจะฉีดชั้นผิวหนังทุกหนแห่งไปเลย ภูมิเท่ากันใช้ปริมาณน้อยกว่าผลแทรกซ้อนน้อยกว่าเดลต้าครอนอินไซพลัสจะเก่งจะกล้าพอไหมที่มาเป็นจ่าฝูงท้าโอไมครอน หรือเป็นติดเชื้อ2ตัวคู่ไม่ใช่2ตัวมาผสมเป็นตัวเดียวยังไงยังไงมีแล้วมากกว่า 20 รายตามข่าวที่ว่าและรายงานในฐานข้อมูลท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ